ขายอะไรช่วงสงกรานต์นะ
ขายข้าวน้ำแล้วก็แป้งค่ะ
อืมครับ
ขายทุกอย่างเลยกระป๋องกระเป๋า
อ๋อขายมานานยังครับเนี่ย
ขายทุกปีค่ะ
อืมกี่ปีแล้ว
ขายมาตั้งแต่หนูอายุ20อ่ะเดือนนี้5 ปีละ5 ปี6 ปีละ
อืม แล้วมีความคาดหวังว่าจะทำค้าขายได้ดีไหมปีนี้
คาดหวังว่าดีไหมแต่หนูเห็นลงข่าวไม่น่าจะดีนะปีเนี้ยเพราะว่าเขาไม่ให้รถเข้าอ่ะแล้วใครจะมาเที่ยวแบบแปดริ้วใช่ป่ะพี่
อ๋อนี่เขาปิดหมดเลยเหรอ
ใช่เขาลงข่าวว่าไม่ให้รถมาขนน้ำเข้าหนูก็เลยคิดว่าปีนี้น่าจะดีแต่ลงของไปเยอะมากๆแล้วแต่ขอให้มันดีอ่ะ
อืม อืมสมัยก่อนนี่เขาไม่ปิดรถเหรอฮะ
ไม่ปิดนะคะไม่ปิดแล้วก็เล่นได้ถึง4-5
อืม
ทุ่มเลย
อ๋อ
ใช่
แล้วทำไมเขาถึงห้ามเพราะอะไร
หนูก็ไม่แน่ใจอ่ะ แต่ว่าถามว่าปีที่แล้วทุกปีมันมีคนตีกันบ่อยแต่ว่าปี2-3 ปีหลังมันไม่มีแล้ว
อืม ก็
ใช่
แล้วก็ห้ามงี้เราจะค้าขายได้ดีเท่าเดิมไหม
ไม่มั่นใจแต่ปีที่แล้วได้ค่ะได้ปีนี้ยังไม่มั่นใจเลยต้องลองก่อน
อืม พอบอกตัวเลขได้ไหมปีหนึ่งขายได้เท่าไหร่นะ
ปีหนึ่งต่อวันเหรอคะก็ได้กำไร1,000 กว่าบาท
1,000 บาทต่อวัน
ใช่ใช่
ลงทุนเท่าไหร่ในวัน
ลงทุนไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะแป้งมันลงทุนน้อย
อ๋อ
แต่ของคนอื่นอ่ะมันก็ลงทุนเยอะแต่ของอื่นเอามาเฉลี่ยกันให้มันได้กำไรมาก
จากอดีตเมื่อประมาณสักเกือบ10 ปีก่อนกับปัจจุบันกับที่ผ่านมาไม่กี่ปีเนี่ยมีการมาท่องเที่ยวเยอะไหมฮะหรือลดลงยังไง
ลดลงไหมเมื่อปีที่แล้วลดลงบ้างเพราะคนไม่มาเที่ยวที่นี่กันเขาจะไปบางแสนกันมากกว่า
อ๋อ
แต่ปีอื่นอะเยอะที่เขาไม่ห้ามไม่กดไม่เยอะอะค่ะ
อ๋อถ้าเกิดห้ามแล้วคนมันจะน้อยเหรอ
ใช่ใช่
มีนักท่องเที่ยวต่างถิ่นมาไหม
มีไหม ทุกปีมีนะมีพวกนักต่างชาติมาปีที่แล้วไม่มีเลย
อ๋อพอห้ามแล้วไม่มีเหรอ
ใช่
คือมันทำให้เขาไม่สามารถเดินทางสะดวกใช่ไหมยังไง
ใช่ค่ะใช่เขาห้ามเอารถกระบะขนน้ำเข้าอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่ดีเลยแล้วเขาจะเล่นกันยังไง
อ๋อก็คือทำให้มันสนุกน้อยลงเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อครับ
ถ้าเขาจะกั้นไม่ให้ตีกันมากขึ้นก็เอาตำรวจมาลงที่เยอะๆก็ได้แต่ว่าตีกันหรอกฝั่งเนี้ยส่วนมากเขาจะตีกันฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกวัยรุ่นเยอะแต่ว่าที่แล้วเลยเพราะว่าเขาจะเล่นป่า
อืม ความคาดหวังของเทศกาลสงกรานต์นี่เราในฐานะคนแปดริ้วเนี่ยคาดหวังอะไรไว้บ้างครับ
ฝั่งนักท่องเที่ยวค่ะขายของอะเนาะเพราะพวกแม่ค้าว่าเขาก็อยากได้ขายดีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้างที่อื่นเขาไปกันหมดแต่แปดริ้วไม่ค่อยมีคนมาอะไรอย่างเงี้ย คนจากที่มาที่อื่นมาเขาเห็นข่าวแบบเนี้ยเขาจะมาทำไมล่ะขนน้ำมาไม่ได้เขาจะเล่นยังไงใช่ไหมพี่
มีการแปะป้ายเนี่ยคือหมายว่าวันนี้มีการมาจองหรือว่าทำอะไรกันเนี่ย
ที่แปะป้ายแบบเนี้ยเหรอคะเพราะว่าหนูอะจองตั้งแต่เดือนที่แล้วเพราะหนูเห็นเขาจองก็เลยจองที่ของหนูทุกปีของหนูอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมอเมื่อวานน่ะมีคนมาแปะมาแย่งที่ออกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงพี่มันไม่สมควรมาแย่งที่ของคนอื่นเขาคนอื่นเขาทำมาค้าขายเหมือนกันน่ะเอาที่อื่นก็ได้หรือไม่มาขอดีๆก็ได้หนูก็ไม่ว่า
อืม อืม
แต่ว่าถ้ามาดึงออกเลยโดยที่ไม่บอกเจ้าของเขาเงี้ยมันไม่สมควรไง
มีการมาเรียกเก็บค่าที่ค่าอะไรไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
อืมก็เห็นมีการติดจองมาเป็นแถวนั้นใช่ไหม
ขายฟรี ใช่ใช่ขายฟรีตรงเนี้ย
อ่าครับมาดึงกันอีกเหรอ
ใช่ใช่ค่ะใช่
คือ ยังไงนะคือมันเราจองก่อนจองหลังยังไงไม่เข้าใจ
จองก่อนค่ะ
อืม
เราไม่รู้เราจองก่อนจองหลังแต่ว่าตอนเรามามันไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมเราก็แปะคนที่แปะก่อนก็สามารถได้ก่อนแต่บางคนที่เขาไม่แปะเขาไม่เห็นเงี้ยเขามาลอกของเราออกเลยมันก็ไม่ใช่ไง
อืม อืมก็คือ
ที่หนูก็โดน
เขามาแย่งเราเงี้ย
ใช่ใช่
เออ มีการแย่งกันนะ
ใช่ ก็เห็นลงเพจก็มีลงเพจหลายอย่างว่าตรงนู้นก็โดน
อืม
เขาโดนกันเยอะหนูก็เลยมาดูเมื่อวานก็ดันมาหนูโดนอีก
อืม
ใช่
จุดนี้จุดดีเหรอขายดีเหรอฮะ
ขายดีเส้นนี้ขายดีกว่า
เออครับ